สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่หาดจอมเทียนเหมือนเดิมนะครับผมจะมาแนะนำนะครับร้านยำกุ้งเต้นเด็ดๆนะครับสำหรับพี่ๆที่มานั่งทานตอนเย็นนะครับ ริมหาดจอมเทียนนะครับ ร้านนี้นะครับ ยำกุ้งเต้นแซ่บปะล่ะนี่เบอร์โทรนะครับมามาไม่เจอโทรสั่งได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายำกุ้งเต้นร้านเขาเป็นยังไงครับสดไม่สดดูเอาไปเราไปดูกัน ทำเลยลูกพี่ เอาเผ็ดกลางนะ พ่อค้าแม่ค้ากัน ว่าจะเด็ดแค่ไหน ยำกุ้งเต้นหรือว่าเขาเรียกกันว่ายำโคโยตี้นะครับมาหาดจอมเทียนนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือ แม่ค้าสาวพ่อค้าหนุ่มนะครับสองคนนี้นะครับ เบอร์โทรเรามีให้นะครับผมถ้าไม่เจอก็โทรกิ้งก้างได้นะครับ ร้านนี้เด็ดจริงๆขอบอก ราคาเท่าไหร่ครับพ่อค้า
หกสิบครับ
ราคาหกสิบบาทนะครับขาดตัว ขอเบอร์โทรอีกรอบครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปดแปดครับ
แล้ว
สองเจ็ดศูนย์ เจ็ดหกเก้าครับ
อ่า มาที่นี่ก็อย่าลืมนะครับแวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้นะจ๊ะ อร่อยมากยำกุ้งเต้นร้านนี้นะจ๊ะแซ่บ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 อีหลี บอกเลยว่า เผ็ดน้อยนะครับเผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดมากมากจริงร้านนี้สุดยอดดูเขาใส่กล่องต้องปิดนะครับ ไม่งั้นกุ้งกระต้นกระเดียดโอ้โหดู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  สุดยอดมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราไปชิมกันสักคำสองคำไปไปเลยครับโอ้โหเปิดแรงไม่ได้กระโดดออก หยิบกินทีละตัว อืมอืมโอ้ยเอ้ย ดูโอ้โหโอ้โหโอ้ นี่ดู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 อือแดกแม่งเลย อือ
คำพูดอย่างเงี้ยเลยนะ
ดูดูดู
เฮ้ยบังกู
โอ้ยอืมอืม
บัง
อืมอืม คลิปนี้นะครับขอฝากเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ